คำแนะนำคือเข็มทิศ แต่คนที่จะหาทางออกคือตัวเราเอง สิ่งที่เราคิด เราพูด เรากระทำล้วนส่งผลต่อชีวิตของตัวเราเองทั้งสิ้น วันนี้พี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย